Oh my oh my god 한 칸 더 채우고 있어. 잘 봐 1 2 3 4 5 6 7. You make me feel like 11.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของDADA JUKKRU ดาดาค่ะ
คิงค่ะ
วิวีค่ะ
มอนนะคะ โอเคค่ะทุกคนแล้ววันนี้วงที่เราจะมารีแอคนั่นก็คือวง อีเอ้ย ELEVEN ชื่อวง IVE ค่ะทุกคนในบทเพลงที่มีชื่อว่า ELEVEN นะส่วนตัวมีใครเป็น main ใครกันบ้างคะฉัน main LIZ
เมนWONYOUNG จ้า
WONYOUNG เหมือนกัน
WONYOUNG เหมือนกัน โอเคค่ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เราจะไปรีและก็ react กันเลย 5 6 7 8
เริ่ม
มาสิ
เน็ตชัดไหมเน็ตชัดไหม
มาได้แล้ว
เปิดเสียงนี้
มาแล้ว
เอออลาดินจริง
อลาดินเนาะ อุ้ย
คนนี้สวยมากจริงๆอ่ะ
ลีดเมนฉันเอง
นั่งสวยอ่ะ
สวยมาก กาอึน
คนนี้สวยชอบ มักเน่ไหม
พี่ใหญ่ไหมถ้าจะไม่ผิด
พี่ใหญ่อยู่
น่าจะ
แล้วมักเน่คนไหนเนาะ
ยังมีมักแน่กว่าWONYOUNG อีกเหรอ
มี
มี
จริงเหรอ
ดูวอนยองสวยไหม
เกิดหลังพวกเราอีกอ่ะ
สวยมาก
ขาสวยมาก อุ้ยอุ้ยเพลงดีอ่ะ
เออยูจินมาแล้ว
ใครอ่ะ
นี่ไงที่หัวไอชิวอนอ่ะ
คนที่ไอซูวอน สวยเนาะ
อุ้ย
คนนี้ชอบคนนี้กับWONYOUNG
เอ้ย six seven
อุ้ย WONYOUNG สวยมากจริง
คุณทำให้ฉันรู้สึกมา11ยูจินสวยเนาะ เกินต้านว้าย กรีดด้วยสิ มีลูกกี้จริงปะเนี่ย MV ดีนะ เมียนชัน
น้องหมอผมบอลมากเลยอ่ะสวย
ดู อันนี้วงนางแบบปะ
สัดส่วนแต่ละคนคือแบบ
ดูดูดู ดู
คุณน้องสวยอ่ะ
โอ้
อู้
อุ้ยWONYOUNG แบบทำหน้าแบบ
อุ้ยสวยมาก
อุ้ยอุ้ย
อู้
เออแบน อุ้ยเบรกแดน
ใครคือ leader มีไหมคนนี้หรอ
ยูจิน
ไม่ยูจินยูจิน โอ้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 ตายตายตาย
คนนี้มักแน่รู้สึกนางหน้าเด็กมาก
ใช่
อืม
เกิด 2006
WONYOUNG
โอ้โห
ปะ
แบบ
ลูกคุณหนูไหม
ทรงผมเหมือนจัดมินน่ะ
เอ้ย คุยอยู่กับกล้องด้วย
อุ้ย CF หมวก
ว้ายคุยกับกันแต่เมื่อไหร่
CF หมวกขา
อุ้ย
แจกันตกอุ้ย
ก็รอดนะ
นางให้ตำแหน่ง center เหรอ
main vocal
โอ้ย
อืม
อีอัม เฮ้ยแล้วนี่มันโต๊ะกูมึงเหยียบมาทำไมตรงนี้เนี่ย
หุบปาก คุณยงจะแกล้งหนู
อย่า
มายาแตก
คุณยง
ทำอะไรกันนะ เรียกเหรอ
แล้วทำไมกล้องมันเอียงลงงั้น
โดนเตะไง
อีอ้ำจับกล้องขึ้นหน่อยดิ
โอ้ย
โอ้ยชอบอะตอนจบมีอย่างนี้
ชั่วโมงอะไรนะ
ดันกล้องขึ้นดันกล้องขึ้นเป็นยังไงบ้างคะหลังดูจบน้องตันเปิด stage รอเลย
เลิศมาก
รถใช่ไหมอ่ะคุณวิงเป็นไงบ้างคะ
ดี
เป็นไงบ้างคะ
เพลงเพราะมาก
ส่วนตัวแบบ MV ดีเกินคาดมากไม่เหมือนกับ Rookie เลยเนาะ
แต่ว่าเพลงไม่ค่อยติดหูเท่าไหร่
แอบติดฉันเริ่มติดแล้วนะแต่มันก็รู้สึกแบบความส่วนตัวใช่ไหม
เธอฟังหลายรอบมั้ยฉันฟังแค่รอบเดียว
ฉันเพิ่งฟัง
จริงเหรอ
ใช่
teaser อะฟังไหม
ที่เธอก็ไม่ดูแค่ครั้งเดียวมันแต่จะไม่ได้
ฉันไม่เคยดูเลย
เปิด stage ต่อเลยค่ะท้องตัน
อีฟเลิศมาก WONYOUNG สวยมากจ้า
ใช่งั้นเราไปดู stage กันต่อเลย
โอ
โอ้ย
ของวันเดอร์เคจะ
้ยโคตรสวยอะ
โอ้
ติดลิขสิทธิ์ไหมวะ
ย
ชอบหน้าม้านางอะ
เฮ้ยสวยมาก
อันนะอันนี้ใช่ไหมมักเกิลเอ้ยไม่ใช่มักเกิลมักเน่
มักนี่ ไม่ใช่ไหมใช่เหรอ
วาย
หู WONYOUNG ไม่ใช่เหมือนอายุแบบเท่าแบบคนนี้อะ
สวยมาก
มีเสน่ห์มาก
เลิศ 4 5 6 7 you make me feel like 11 ได้แล้ว
คนเนี้ยมัก
ชอบชุด
choreograph ดีนะ
อืม
มา feel แบบเซ็กซี่แบบพอดีเนาะ
อืม
โอ้
นางสวยอ่ะ
จริง
มีนฉันค่ะมีนฉัน
แล้วใครเป็นสายแรปอะ
คนนั้น นี่คนนี้คนนี้
รูปแต่ละรูปในไอจีนางคือแบบ
วอนยองใช่
คุณหนูมากอะคุณหนูทุกอัน
จริง
ชุดแบบเหมือนไม่รู้ว่าใครเป็น
เลยอะ
center อะมึงดู
WONYOUNG
อ่ะมึงดู
นางได้ตำแหน่ง center ใช่ไหม
ใช่
center แบบทุกอันนั้นจริง
มาทางงู
ๆคนนี้สวยอะชอบ อันนี้ก็สวย
มักเน่เหรอ
น่าจะใช่ อันนี้ก็สวยอีกสวยทุกคนอ่ะ
ว้าว โอ้
ตาหวานมาก
โอ้ยท่าแบบ
สวยมากเลยอ่ะ
WONYOUNG
สวยจริง
อุ้ย นางเป็น main dance ด้วยเหรอ
ๆคนนี้ก็สวย
Six seven you make me feel like 11 โอ้ย วงคนสวยอะเนาะ
อืม
ทำแบบนั้นอะ
สายตาคือแบบ
ให้กี่คะแนนคะเราจากดูวันนี้หมดแล้ว
สุด
เท่าไหร่คะ
9
10ฉันก็ให้10อีจงให้9ได้ไงฉันรู้สึกว่ามันดีกว่าที่ฉันคาดหรือฉันอาจจะแบบ
วอนอง
ไม่ได้ค่อยคาดหวัง
มันก็ดีแต่ว่าไม่ได้
มันก็เลยทะลุเป้างานเศร้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอปิดตัวกับคลิปนี้ลงไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ก
แชร์
ด และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด สำหรับวันนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
กระดิ่ง
잘 봐 1 2 3 4 5 6 7. You make me feel like 11.